ท้ายเนี่ย
มาแล้วครับตอนนี้ก็จะถึงในช่วงการตัดสินนะครับ
ยากมาก วัวที่เซ็ตยากนะครับสภาพก็ไม่เต็ม
ท่านกรรมการก็
ส่วนวัวที่สองตัวที่สองตัวเมียตัวนี้เป็นวัวที่สวยสง่า
กำลังจะอธิบาย
smooth ง่าย เป็นวัว
ตอนนี้ช่วงสำคัญแล้วครับ
วัวตัวที่สามเนี่ย เป็นวัวที่ตัวที่เซ็ตเซ็ตท่ายาก
ลุ้นกันนะครับพี่น้อง
หน้ากับท้ายไม่ไปด้วยกัน นะครับ ส่วนตัวที่ วัวที่ ค่อนข้างที่จะดูเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ
ตอนนี้เข้มข้นแล้วนะครับ
เป็นวัวที่
ท่านกรรมการกำลัง
เฉย
อธิบาย
บางทีก็หยุด
แล้วก็จะตัดสินว่าใครจะได้
เหมือนกับเดาอารมณ์ไม่ออก
หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ
นะครับวัวตัวนี้ ส่วนตัวต่อถัดต่อมาครับตัวที่ห้า
ตอนนี้ผู้ชมก็มาลุ้นแล้วครับ
วัวแดงตัวนี้เป็นวัวที่
เออนักเรียนเราหายไปไหนหมดเนี่ย
ตัวนึงที่เซ็ตท่าได้ง่ายๆเหมือนตัวที่สอง นะครับ
นักเรียนเราก็เหลือน้อยแท้
ตามมาตัวที่หก
ลักกลับหมดแล้วบ่
ตัวที่หกเป็นวัวที่เซ็ตท่าง่าย นะครับ ให้ความร่วมมือดีนะครับ สัดส่วน ลงตัวเป็นวัวที่ง่าย ตัวที่เจ็ดก็เช่นเดียวกันนะครับ เจ็ดแปดเนี่ยเหมือนกัน หกเป็นวัวที่เซ็ตง่ายนะครับ เป็นวัวที่เซ็ตง่ายแต่ทรงเนี่ยไม่ค่อยเหมือนกัน บางตัวก็ยาวนะครับอย่างตัวที่หกเนี่ยเป็นวัวที่ยาว ตัวที่เจ็ดก็เป็นวัวกลางๆไม่ยาวเกินตัวที่แปดเนี่ยเป็นวัวที่สั้น นะครับส่วนตัวที่เก้าเนี่ยเป็นวัวที่ ค่อนข้างที่จะต้องขยันนิดนึงเพราะว่าเป็นวัวที่ยาวแต่ไม่เต็ม ต้องให้สวยแต่เป็นวัวที่เซ็ตง่ายนะครับวัวที่เหมือนกับเขามีประสบการณ์ในสนาม มันต้องทำให้สวยให้ให้เด่นตลอด นี่เป็นคุณลักษณะของของตัววัวนะครับทั้งเก้าตัวที่เข้ามา เหมือนกับอาจารย์นะครับตอนนี้ก็ขอเสียงตบมือให้กับลูกศิษย์ด้วยครับ ผมเป็นแค่เพียงผู้แนะนำเท่านั้นเองอาจารย์คือวัว ลูกศิษย์คือพวกท่านทั้งหลายที่ชิงเข้ามานะครับรอบละสามท่านทั้งหมดสามรอบด้วยกัน นะครับ เอ่อ
ยังยัง
เริ่มต้นด้วยกับยังไม่ได้ให้ตำแหน่งนะผมบอกคอมเมนต์เมื่อกี้อาจารย์ไปแล้วนะตอนนี้บอกคอมเมนต์ลูกศิษย์
ยัง ครับผม
สำหรับสุภาพบุรุษนะครับ ผู้ชายคนที่อยู่ที่หนึ่งเนี่ย ผมก็เห็นความสามารถของเขา นะครับในตัวที่ง่ายตัวที่ยากตัวที่ไม่เดินนะครับเขาก็ทำได้ดีแก้ไขได้ดีสายตาดีนะครับ ตัวเขาไม่
นี่ครับ
ไม่ไม่มีการเคลื่อนไหวเยอะเกินนะครับเขาจะ
กรรมการจะคอมเมนต์แล้วนะครับ
smooth อยู่กับวัวตลอดเวลานะครับ
ตอนนี้กรรมการคอมเมนต์คนนี้นะครับหมายเลขศูนย์แปดนะครับ
ทำให้ให้ผมดูแล้วเขาเนี่ย
กำลังคอมเมนต์คนนี้อยู่
เหมือนกับมีประสบการณ์มานะครับมีประสบการณ์ กดดันก็รับรับแรงกดดันได้นะครับ ตามมายังไม่ให้ตำแหน่งนะตามมาลำดับที่สองน้องผู้หญิงนะครับน้องเสียเปรียบตรงที่ว่าน้องโครงสร้างเล็ก แต่หัวใจใหญ่ เดี๋ยวขอเสียงตบมือหน่อย นะครับ ผมก็ให้น้องเนี่ย ตั้งแต่รอบแรกแล้วที่เข้ามา ในในรุ่นของเขาเนี่ยก็คือทั้งงัวเล็กงัวใหญ่งัวยากงัว ง่ายนะครับ ก็ทำได้ดีสายตาดีนะครับ alert อยู่ตลอดเวลาเดินเข้ามาการเดิน smooth นะครับ จับท่านะครับได้ดีนะครับ จับท่าได้ดีนะครับเพียงแต่ว่า เหมือนกับน้องล้า นะครับ อย่าง ตัวต้องตรงแต่ไม่ตรง นะครับตอนนี้อย่างตอนนี้งัวก็ยังไม่ตรง นะครับงัวต้องตรงอยู่ตลอดเวลาตอนที่ผมมาเข้ามาก่อนที่เข้าตรงนี้งัวก็ไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ คือเหมือนกับเหนื่อยล้านะครับเหมือนกับว่าหมดแรง นะครับแต่เพียงแต่ว่า อย่างที่ผมบอกว่าทุกอย่างต้องกระชับทุกอย่างจะต้องได้ที่ผมต้องการหรือกรรมการท่านอื่นที่กำลังพิจารณาอยู่ต้องออกมาโดยเฉพาะงัวที่ง่ายอย่างงัวตัวนี้เป็นงัวที่ง่ายนะครับเพียงแต่ว่าเหมือนกับรอบผ่านๆที่ผ่านมามีสุภาพสตรีที่ว่าไม่สามารถทำงัวให้ตรงได้เหมือนกับอ่อนกว่างัวนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องต้องแก้ไขนิดนึงนะครับส่วนน้องผู้ชายคนนี้ นะครับเป็นน้องผู้ชายที่
คนนี้คนที่สามครับ
ตั้งแต่เดินเข้ามานะครับ smooth
โชควาสนาฟาร์มส่งเข้าประกวด
นะครับ มี ความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา eye contact ดีนะครับ จัดท่างัวยากงัวง่ายงัวใหญ่นะครับทำได้ดี นะครับ กดดันเยอะๆนะครับ บางครั้งก็เหมือนรับได้บางครั้งก็เหมือนกับออกมีความรู้สึกออกมานะครับแต่แต่ดูแล้วโดยรวมนะครับทำได้ดีตอนนี้ก็จัดงัวท่างัวที่ ค่อนข้างยากนะครับต้องใจต้องเข้าใจสรีระของงัวตัวนี้หน้ากับหลังไม่ไม่ไปด้วยกัน แต่น้องก็ทำออกมาได้ดีนะครับเวลาให้สลับตำแหน่งก็เข้าใจนะครับเวลาเรียกออกมาต่างหากก็เข้าใจนะครับไม่มีปัญหาเรื่อง เรื่องเรื่องจุดต่างๆนะครับ น้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งขอเสียงตบมือให้ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ ยิ้มหวานตลอดเวลานะครับไม่ได้ยิ้มให้ผมคนเดียวยิ้มให้ทุกท่านเวลาเดินผ่านนะครับ เอ่อเพียงแต่ว่า เช่นเดียวกันเข้าใจสรีระดีนะครับเดิน alert อยู่ตลอดเวลามองกรรมการจัดท่าได้ดีจากงัวตัวเล็กเป็นงัวตัวใหญ่งัวที่ง่ายนะครับก็ทำได้ดีนะครับเพียงแต่ว่ายังควบคุมงัวไม่ได้นิดเดียวนะครับเหมือนกับ ท่านที่สองสุภาพสตรีท่านที่สองนะครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่า จังหวะของ ของการที่จัดท่าได้ทันทีทันใดเนี่ยยังช้าไปนิดนึงนะครับบางทีผมเดินกลับมาแล้วยังไม่ได้ท่าอย่างที่ผมต้องการก็คือเหมือนแต่งอยู่ตลอดเวลาแต่งตัวตลอดเวลานะครับกับงัวที่นิ่งแล้วจริงๆต้องแต่งพร้อมเสร็จแล้ว ผมกลับมาต้องทุกอย่างต้องจบแล้วนะครับ โดยรวมหนึ่งสองสามสี่ห้าท่าน มีคุณลักษณะคล้ายๆกัน นะครับ ตำแหน่งเนี่ยสลับกันได้ตลอดเวลา ชั่วโมงเท่าๆกันนะครับ
ไม่ ไม่ไม่ ไฟดับหรือเปล่า เอาไม่หมด
ครับมีมีประเด็นตรงที่ว่า ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ที่ที่ผิด
ไม่เมียดหมด
นะครับที่ทับตำแหน่งกันอยู่ นะครับ สองท่านนี้ก็มีทับตำแหน่งติดกัน นะครับเบียดกัน แล้วก็ทับกันนะครับ ตรงนี้ต้องเปิดให้กัน นะครับต้องเปิดให้กันอย่าง มีเวลาเยอะมาก แต่ตัวก็ยังเอียงอยู่งัวก็ยังยืนสั้นอยู่ นะครับ eye contact เดินดีนะครับเข้าใจดีเวลาไปจับงัวตัวที่สองเนี่ยทำได้สวยมาก แต่เพียงแต่ว่ายังไม่กระชับยังไม่รวดเร็ว นะครับเอ่อเหมือนกับว่า ต้องกระตือรือร้นขึ้นมาอีกนิดนึง คือคือหย่อนไม่ได้ตั้งแต่เข้ามาประตูจนออกประตู ห้ามหยุดห้ามหย่อน นะครับเพราะมันยังไม่สิ้นสุดจนกว่า คุณจะเดินออกไปนอกประตู นะครับงานยังไม่สิ้นสุดจนกว่าจะออกไปนอกประตูทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเพราะนั้นอยากจะให้กระตุ้นตัวเองขึ้นมาให้ ให้ให้คิดว่าเราต้อง ทำให้มันดีกว่านี้ทำให้มันดีกว่านี้อย่าคิดว่า
เจ็บเส้นหน้าตายได้ไหม
ฉันทำแล้วได้แล้วพอแล้วหยุดนะครับทำให้มากกว่านี้อีกนิดนึงดูคนอื่นด้วยที่เขาจัดท่าบางทีก็เราไปเปลี่ยนตัวนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยเราก็ต้องดูว่ามันออกมาลักษณะไหนอย่างตัวเนี้ยที่จับอยู่ก็คือสั้นต้องยืดให้ยาวนะครับ เอ่อเช่นเดียวกันกับน้องคนนี้นะครับก็ เอ่อบางทีเร็วไปนิดนึงนะครับตื่นตัวไปนิดนึงนะครับต้องรวบรวมสมาธินิดนึงนะครับแล้วก็มั่นใจ นะครับทำดีขยันดีนะครับมั่นใจเราต้องมั่นใจเราต้องเข้าใจนิดนึงเพราะเพราะว่าสรีระของวัวแต่ละตัวมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องต้องหาประสบการณ์เพิ่มของวัวแต่ละตัวเวลาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยออกมาไม่เหมือนกันนะครับกับฝีมือที่ที่ที่จัดให้ให้ผมดูนะครับ ท่านนี้ก็ตำแหน่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งเพราะว่าเข้าใจว่า เลือก เลือกแล้วก็เลยเดินขึ้นมาปิดช่อง
คือแบบเบ้ มันหิวนอน
นะครับเช่นเดียวกันแต่ทำได้ดีเดินดีสรีระดีนะครับเพียงแต่ว่าต้องให้เข้าใจหลักการอีกแค่นิดนึงนะครับขยันคนนี้น้องคนนี้เหมือนกันนะครับท่าดีสรีระดีเดินดี eye contact ดีนะครับแต่บางทีเราต้องทำตัวเราให้เล็กกว่างัวนิดนึง
บัวแล้วแต่ มันนอนกับสุแกง่วงได้
นะครับ ทำตัวเราให้เล็กกว่างัวอย่าให้เราเด่นกว่างัวนะครับ
แก้ได้บ่ บางคนเงียน
งัวจะต้องเด่นที่สุดหน้าที่เราคือจะต้องยืนให้ ให้กระชับนะครับยืนทุกอย่างให้กระชับแต่งตัวอีกนิดนึงก็คือเหมือนกับว่าตัวของเราที่ที่เวลายืนน่ะต้องต้องเอ่อต้องดูคนอื่นเวลาเขายืนเขาจะยืนแบบเหมือนกับเขาหลบงัวนะครับแต่เรายืนเอาตัวออกมาให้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 ตัวเราเห็นกว่างัวนะครับเอ่อ
ก็ดมแก้เงียนเลย
eye contact ดีการเดินดีจัดท่าดีนะครับเอ่อบางทียังยืนไม่ตรงให้กับผมนะครับเป็นบางครั้งที่ผมดึงออกมาทดสอบนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะให้ตำแหน่งนะครับ ผมก็ต้องเลือกตำแหน่งที่ผมดูแล้วเนี่ย
ตัดสินแล้วครับ ตัดสินแล้วนะครับตอนนี้
เอ่อเอาอันดับหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะมันจะได้
ครับผม
ดูว่าตรงกันไหมนะครับ คนที่ผมคิดว่านะครับวันนี้
อ้ำ
ทำได้ดีที่สุดสำหรับผม
อ้ำ
นะครับกับงัวที่เปลี่ยนเปลี่ยน
อ้ำนู่น อ้ำจูงวัวอยู่นู่น
คุณลักษณะบุคลิก
อ้ำจูงควายเขาไม่เรียก
นะครับ แล้วก็ทำได้ดีเป็นงัวที่ยาก งัวที่ นะครับจัดท่ายากและทำได้เร็วนะครับทำได้รวดเร็วเป็นมืออาชีพที่สุดผมต้องให้น้องผู้ชายคนนี้ครับ
เย้ ไหนลูกพี่อยู่ไหนลูกพี่อ่ะ เย็นนี้มีรางวัลครับ
จูงลูกของเจ้าขาวเจ้าของเองด้วย
จูงลูกซูเปกครับ
เวกสีขาว
ซึ่ง
อันดับที่สองคนที่อยู่หน้าสุดนะครับ
เนี่ย เย้ จ่าไหมจ่า
เก็บผลแตก
ลูกน้องจ่าโจ้
อันดับที่สามน้องผู้หญิงครับ
เย้
เหลืออีกสองตำแหน่งนะครับ ทั้งหมดห้าตำแหน่ง
ตัดสินแล้วนะครับ
จริงๆอันดับสองกับอันดับสามไม่สูสีกันแต่เพียงแต่ว่า คนที่สองเนี่ยเขาสามารถกระชับ แล้วแต่งตัวได้เร็วที่สุดเร็วกว่า อาจจะเป็นที่อาจจะเป็นความที่ว่าแข็งแกร่งกว่านะครับมีแรงเหลือกว่า
ก็
นะครับ
เก้าศูนย์แปดกินอาหารอะไรอ่ะทำไมมันขึ้นมาเร็วจัง
แต่คนที่ทำได้ทุก เรียกว่าเป็นมือปืนรับจ้าง fitter อย่างบอยบาร์มันเนี่ยซื้อตัวได้เลยนะ หรือว่าซื้อไปแล้วมีใครซื้อไปแล้วก็ไม่รู้
คนไหนครับ
เขามี
มี
เขา
เจ้าของแล้ว
เจ้าของ
มีเจ้าของครับมีเจ้าของเจ้าของโชควาสนาครับ
ครับ
อ้าว
เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น
เอาลูกพี่ต้องให้ติ๊บเยอะเลยอย่างเงี้ย
ไอ้น้องชายโมเอ็กครับน้องชายโมเอ็ก
อืม นี่ไงเห็นไหมเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ background เขานะครับแต่ดูแล้วเนี่ยชั่วโมงที่สะสมมากับตรงเนี้ย เยอะก็เลยทำให้ตรงนี้ออกมา
ครับ มันอยู่กับวัวช่วงนึงมันช่วงนึงมันติดหญิง
นะครับฝีมือเลยออกมา กับสถานการณ์นะครับที่ระวังให้ดีแล้วกันเวลาเขามี
ติดสัตว์
showmanship แข่งขัน showmanship นะครับ ส่งต้องส่งลงกันเลยนะครับ
ครับผม
แล้วคนที่ลงไปแล้วเนี่ยไม่ต้องลงติ้งไม่ต้องลงนะ จ่าก็ไม่ต้องลงบอยก็ไม่ต้องลง นักเหมือนกันไม่ต้องลงต้องให้รุ่นเนี่ยอย่างเงี้ยลงไปนะครับ
<laughs> ต้องเอาหน้าใหม่
ให้เขาลงไปประชันกันเองนะครับเราต้องเป็นพี่เลี้ยงต้องเปิดตัว หนึ่งสองสามสี่ครับน้องผู้หญิง
โอ้โห
แล้วก็ห้าผู้ชายครับหกเจ็ดแปดเก้าครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราจะมีคลิปบาร์มันดีๆให้ดูเรื่อยๆครับ สวัสดีครับผม